สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับโรสตอนเย็นนะคะ ข้างหลังหัวลำโพงก็จะวุ่นวายประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นการเร่งส่งของนะคะ ส่งขนส่ง ที่ต่างจังหวัด ข้างหลังหัวลำโพงก็วุ่นวายนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเรากำลังเดินเข้าไปที่หัวลำโพงค่ะทุกคน นะคะแถวนี้จะเป็นขนส่งทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ วันจันทร์ก็จะล้าๆหน่อยนะคะทุกคน วันแรกของสัปดาห์ก็จะล้าๆหน่อยนะคะ อันนั้นเป็นรถเก็บขยะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูที่เก็บขยะของหัวลำโพงนะคะ ของสถานีหัวลำโพง นี่ค่ะ เป็นที่เก็บขยะ ของหัวลำโพงนะคะ อยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นหอคอยนะคะสำคัญเหมือนกันนะคะทุกคนหอคอยอันนี้ เดี๋ยวโรสมาเล่าให้ฟังค่ะ ทุกคนคะเข้ามาก็เจอเลยค่ะ อันนี้มาจากอุบลราชธานีค่ะ จอดเข้าเทียบชานชาลาที่ 8 นะคะทุกคนจะออกจาก กรุงเทพมหานครนะคะ สถานีหัวลำโพงเวลา 18:55 น.ค่ะทุกคน อันนี้คือเข้าไปจอดในเทียบชานชาลาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขบวนยาวมาเลย อุบลราชธานี 18:55 น.ค่ะ กำลังเข้าไปจอดเทียบในชานชาลาค่ะ แสงก็จะโพล้เพล้โพล้เพล้หน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าออกมาค่ำๆค่ะ ค่ะกำลังเข้าไปค่ะ โดยหัวลาก 4012 ค่ะ ลากเข้าไป ลากเข้าไปค่ะ ลากเข้าไป ลากไปลากไปนะคะ วันนี้เสียงก็จะเบาๆหน่อยนะคะ เพราะล้ามากวันนี้วันจันทร์ล้ามากนะคะทุกคน ถ้าใครที่อยากจะให้กำลังใจนะคะ ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้โรสได้นะคะ ลากเข้าไปค่ะลากเข้าไป อันนั้นนะคะ ไปส่งก็ออกมาค่ะ พอไปส่งก็ออกมาประจำการค่ะ ออกไปประจำตำแหน่งของตัวเองนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างที่โรสบอกค่ะ คือลากเข้าลากออกอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ยอันนี้มองไม่เห็นเบอร์ 4012 ขากลับมองไม่เห็นมันเบลอ ส่วนใหญ่ถ้าลากในสถานีเขาก็จะใช้แบบ รุ่นคุณปู่ลากกันนะคะ 4012 4015 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นต้นด้วย 40 อย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นก็เข้าไปแล้วค่ะ เหมือนวานพ่นน้ำ ถอดหัวมั้ง น่าจะถอดหัวค่ะทุกคน ตอนนี้จะมีรถชานเมืองออกมานะคะ เมื่อกี้ฟังไม่ถนัดไม่รู้คันไหนค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูด้วยกัน เข้ามาอีกคันนึงค่ะทุกคน อันนี้รถไม่ค่อยเห็นนะคะ หัวลากอันนี้รถไม่ค่อยเห็นน่ะ 4413 อ๋อ จำไม่ได้อ่ะ เข้าไปข้างในค่ะ เป็นหัวลากนะคะทุกคน นู่นค่ะ แสงไฟส่องสว่าง ตามโบกี้ต่างๆอยู่ตรงนู้นนะคะ ถอยหัวออกไปแล้ว นะคะ มาส่ง แล้วก็กลับไปประจำตำแหน่งนะคะ 4019 ค่ะ ไปแค่นี้นะคะ มาตั้งยาวออกไปแค่นี้ โอ้โห สวยจริงๆ สวยมากๆ ตอนเย็น เสียงแตรดังเข้ามาค่ะทุกคน มีคนข้ามไปด้วยนะคะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่แล้วค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่การรถไฟแหละ เขาก็คงมองแล้วแหละ เขาก็คงคำนวณแล้วแหละ แต่ถ้าอย่างรถนี่ไม่ข้ามเด็ดขาดในเวลาแบบนี้นะคะ มาดูค่ะว่าที่เข้ามาเป็นหัวลากเบอร์อะไร เสานี้บางนิดหน่อยนะคะทุกคน แต่ก็โอเคอยู่ แสงไฟมาแล้วค่ะ เคลือบคลานเข้ามานะคะ ค่อยๆเคลือบคลานเข้ามานะคะทุกคน มาแล้ว 4519 ค่ะ เข้ามาที่ชานชาลาที่ 8 ค่ะ อันนี้ก็เข้ามาอีก อ้าว เข้ามาจอดแค่ตรงนี้ จอดแล้วก็ไป หมายความว่าไง จอดไว้โดดๆอย่างนี้เลยนะคะ ที่จอดอยู่นี่นะคะ ชานที่8ชานชาลาที่8ไปอุบลค่ะ แล้วก็ชานชาลาที่10ไปกันตังค่ะทุกคน อันนั้นก็จะเป็นพวกสำนักงานเหมือนกันนะคะทุกคน6 โมงอีกแล้วค่ะทุกคน 18 นาฬิกาค่ะ อ๋อ ที่เข้ามาจอดเมื่อกี้ เข้ามาจอดให้ทำความสะอาดค่ะทุกคน พนักงานทำความสะอาดกำลังวิ่งกันไปเมื่อกี้นะคะ น้องกำลังลากสายยางไป นะคะ ทุกคนรถที่กำลังเข้ามานะคะ น่าจะ เป็น เด่นชัยนะคะ เด่นชัยกรุงเทพนะคะ น่าจะเข้าไปในชานชาลาที่11ค่ะ นะคะ ดูซิว่าจะเป็นชานชาลาที่11ไหม นะคะ ใช่เลย ใครที่มารอญาติที่มาจากเด่นชัยนะคะ ไปรอที่ชานชาลาที่11ค่ะทุกคน เข้ามาแล้วค่ะ โอ้มืด นี่ค่ะ ก็พอเข้าไปจอดสนิทในสถานีนะคะ พนักงานรถไฟก็จะเปลี่ยนป้ายนะคะ จากเด่นชัยกรุงเทพแล้วก็เปลี่ยนเป็นกรุงเทพเด่นชัยนะคะ ขบวนนี้ นี่ค่ะ สวยงาม วันนี้นะคะ 4519 นะคะทุกคน จะไปอุบลราชธานีค่ะ 4519 ค่ะ เชื่อมตู้เรียบร้อยนะคะ โอ้ย หันหลังแวบ หันหลังแวบเข้ามาเลยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนสมัยก่อนเนี่ยรถอย่างนี้นะ แบบรถยังไม่จอดนะขึ้นละ ขึ้นไปจองที่นั่งละ มาดูหัวลากที่เข้ามาเบอร์อะไร 4012 เข้ามาส่งแหละ ดูออก General Electric
ขบวน 179 กรุงเทพกันตัง กำหนดเวลา
นี่เป็นไงล่ะ Professional ไหม
18:00
อันนั้นรถขยะก็เก็บไป เก็บกันไป อีกสักขั้นค่ะทุกคน ฟิวเลยชำนาญมาก ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบยังไม่จบลากอีกนิด เขาทำอะไรกัน โธ่เอ้ยเรานึกว่าเขาจะเอาออกตรงนี้ เขาเอาออกตรงนั้น โธ่เอ้ย วันนี้ไปกันตัง4151นะคะทุกคน
ขบวน 179 กรุงเทพ-กันตัง กำหนดเวลา 18:10 น.ขบวนรถจอดพิเศษชานชาลาที่ 1 ออกจาก สนามบินกรุงเทพแล้วขอบคุณค่ะ
ถ้าจะรอให้เขาออกต้อง 18:30 น.นะคะทุกคนกรุงเทพกันตัง ทุกคนดูพนักงานการรถไฟปฏิบัติงานนะคะช่วงที่เตรียมขบวนนะคะ มาอีกแล้วทีม maintenance มาที่ขบวนที่จะไปอุบลอีกแล้วทุกคนคะกรุงเทพกันตังนี่ก็อันสตอมเหมือนกันนะคะเลยเพิ่งเห็นว่าเป็นอันสตอมสีส้มริ้วแดงแดงช้ำใช่ไหมอันนี้เขาเรียกแดงอะไรอ่ะส้มริ้วแดงแดงช้ำๆอะค่ะลากไปไหนอีก4012ค่ะลากไปค่ะลากไปลากไปจอดนะคะลากไปจอดค่ะจอดที่เวิร์กด้วยนะจอดที่เวิร์กตรงนั้นนะคะทุกคนนะคะวันนี้ลากหัวลากหางด้วยข้างหลังเป็น4202อ้าวมาปล่อยกันไว้กลางทางดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอวันนี้รถรอแค่เที่ยวที่ไปกันตังนะคะทุกคน 6:30 ค่ะเดี๋ยวน้องสกายงอนอีกป้าเข้าบ้านช้าแล้วงอนอ๋อตามกันไปค่ะนึกว่าจะทิ้งกันไว้กลางทางซะแล้ว ปกติเห็นจอดอยู่ชานชาลาที่1นะคะ อันนี้เป็นขบวนดีเซลราง วันนี้ย้ายมาฝั่งนี้ อันนั้นมาจากไหนคะทุกคน พูดแค่ครั้งเดียว ฟังไม่ทัน ไม่รู้จะได้ยิน ไม่รู้จะได้เข้าในนี้หรือเปล่านะคะ อ้าว ทำไมจอดตรงนั้นน่ะ จอดหรือว่าพักยก
เดินทางไปกับขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 313 กรุงเทพปลายทางเชียงคานบ้านภาชีด้วยกำหนดเวลา 18:20 น.วันนี้ขบวนรถจะออกจากสถานี
ทุกคนคะที่กำลังออกมานะคะ มาจากชานชาลาที่ 6 ค่ะ กรุงเทพภาชีค่ะ 4413 หัวลากนะคะ วันนี้รถมาเฝ้ากันตังนะคะ รถล้อกันตังก็เลยจับได้ประมาณนี้นะคะ จับภาพได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็สวยงามนะ ก็สวยงามค่ะ ขบวนที่ 131 กรุงเทพบ้านภาชี ไปแล้ว เป็นชานเมืองนะคะทุกคน เป็นชานเมืองค่ะ สวยงาม
โปรดทราบท่านที่มารอรับได้ของท่านที่เดินทางมากับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 284 จากบ้านภูตาหลวงโปรดเข้าไปรอรับได้ที่ชานชาลาที่ 4 ขณะที่ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 284 จากบ้านภูตาหลวงกำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพชานชาลาที่ 4 ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะที่เคลื่อนเข้ามา มาจากภูตะหลวงค่ะ เข้ามาเทียบในชานชาลาที่ 4 นะคะ หลังจาก ไปเชียงใหม่แล้วนะคะชานชาลาที่ 18:10 นาทีออกไปก็ มี มาจากภูตาหลวงนะคะเข้ามาในชานชาลาที่ 4 ค่ะทุกคน นะคะเข้าไปแล้ว แล้วมองไม่เห็นนะคะหัวลากว่าเป็นเบอร์อะไร แต่ว่ามาจากภูตาหลวงค่ะ ทุกคนคะที่กำลังออกมาอยู่นี้นะคะขบวน383นะคะกรุงเทพฉะเชิงเทราค่ะ โดย1232ค่ะ ไปแล้วนะคะกรุงเทพชานเมือง ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบกรุงเทพชานเมืองเสียส่วนใหญ่นะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ไปฉะเชิงเทราค่ะ ช่วงเวลาเลิกงานนะคะ ไปแล้ว อันนั้นเข้ามาทำไม4513ค่ะ ใกล้แล้วค่ะทุกคนอีกแค่3นาทีเท่านั้นนะคะเมื่อกี้เสียงตามสายมาแล้วค่ะกรุงเทพกันตังนะคะ
สดค่ะ
ขบวนที่167ค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน ตรงเวลาเป๊ะค่ะ หัวทั้งท้ายค่ะ วันนี้รถก็คงจะ จบที่ กรุงเทพกันตรังนี่แหละนะคะ4151ค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคน ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้รถด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 13 กรุงเทพปลายทางเชียงใหม่ที่กำหนดเวลา 19:35 น.กำลังถอยเข้าเทียบขบวนในชานชาลาที่ 6 เพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดถอยให้พ้นเส้นขาวขอบชานชาลาที่ 6 ขอบคุณค่ะ
ยาวเหยียดไปเลย